เจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกแปดนะครับ เวลาก็ประมาณ ตีห้าจะครึ่งแล้ว เรามาออกกำลังกายกันครับตอนเช้า เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการ กายบริหาร วิ่งออกกำลังกายอีกอย่าง โดนไซโคให้วิ่ง วิ่งมาได้ลงอ่ะ รอบละกิโลได้ครับ เนี่ย เป็นไงบ้างความรู้สึกครูป้อม อืมเยี่ยม
เยี่ยมครับ
ไป
หน้ากระดานหกแถว ข้าพเจ้า
เลือกถูกหยาดเป็นชาติวี พระเลิงประเทศชาติไทยข้าพเจ้า
จะรักษาไว้ซึ่ง
จะรักษาไว้ซึ่ง
ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า
ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า
ไว้เป็นมรดกตกทอด
ไว้เป็นมรดกตก เริ่มตรวจเครื่อง สุดยอดเลยครับครูครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาแก้พอหอมปากหอมคอเนาะครูเนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดโดนลงโทษโดนลงคุณสร้อยลงโทษเนี่ย
ได้ออกกำลังกายลอง
ดีดีมากดีมากครับถ้าลงโทษวิ่งเนี่ยไป ร้อยหนึ่งของเราก็มาฝึกกันแยกฝึกกันนะครับครึ่งเช้าเดี๋ยวไปฝึกกันครับ
แล้วค้างไว้นะครับ ปิดจังหวะนะครับเท้าเว้นเท้า
เต้นสวนสนาม
แถว หยุดครับเท้า เรียนดูหน้าตักด้วยนะครับหน้าตัก แถวที่หนึ่ง ครับแถวที่หนึ่ง สวนสนาม
นี่ตัวตึงของเรา
โคตรตึงอะชุด
สวนสนามหน้าเออ
ซ้าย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  ซ้าย ตึบตึบ
ตีเท้าขวาแล้วก็ตบเท้าซ้าย วิ่งออกไปเลย ว่าง ว่าง แถว
หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่แล้วขวาหมดถูกถูก
ว่าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าแงกตายตอนจบ โอเค โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสองสามสี่ห้า ปะปะ เสร็จสิ้นกันไปครับพักเช้า ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปพักช่วงบ่ายกันออมแรงไว้ก่อนนะครับเพราะว่าสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่สามสี่หนึ่งสองระวังหยุด สนุกสนานกันไปนะครับโดนลงโทษกันไปนะครับช้าไปเจ็ดนาทีคูณห้าเป็นสามสิบห้าเจอท่า ตะกายตึกไป สามสิบห้าทีนะครับแต่ไม่ใช่สามห้าทีดิสามสิบห้ายกดิโอเคครับความรู้สึก ที่ได้ปฏิบัติท่าตะกายตะกายตึก
สนุกดีได้ปีนเขานักรบภูเขา
โอ้โห ท่าปีนเขา
แต่ว่าดูมือก่อน
อือหือ
ได้เลยครับเจ้าหน้าที่การ
ตกแล้ว เริ่มทดสอบ ครับ
จากฝั่งนู้นมานะคะก็ให้ให้
เดี๋ยวร้อยหนึ่งเราจะเป็นคนปฏิบัติก่อนนะครับ
คนหัวแถวอยู่ไม่เกินก้อนหินนะคะ
โอเค
และมาถึงตรงนี้ต้องหยุด มาสองตัวมือ
โอ้สุดยอด จะไปทำกัน ดูไว้เป็นตัวอย่างน้อง <laughs>
ในในการในการที่เราเราเรารับคำสั่งมามันมีหลายท่าแต่เนี่ยมัน
ยอดเลยเสร็จแล้ว ห้าสถานีครับ วิ่งไปวิ่งกลับเราหรือเปล่านะ
จริงจังอ่ะพี่บัส เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ทำไมไม่ลุกล่ะคะนักเรียน
เดี๋ยวมาดูกัน
นิ่ง แล้วชูมือครับว่ากูทำได้ กูทำได้ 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 โอเคครับ กำลัง
เดินพ้น บ้านส้มก่อนนะคะ ให้แถวหน้าเดินพ้นบ้านส้มก่อนที่เหลือหาจังหวะเอาค่ะ พร้อมไหมคะครู
ไปไปดีไปดีไปปังปัง อัพ ทำ ไป ไปดี อ่ะ เอาอยู่ไหมครับโอ้โหมีจุดครับปังปังจะสั่งหยุดเอาเอ็ด อัพ อัพไป อัพต่อไป เอาเดี๋ยว หนึ่งสอง ขออนุญาตอัตโนมัตินะ เดี๋ยวสั่งอึ๊บ
เดินครั้งแรกนะคะให้แถวหน้าไปถึงคำว่าอย่างยั่งยืนก่อนนะคะเออเปลี่ยนเท้าครั้งแรกนะคะอย่างยั่งยืนก่อนถ้า
อัพ ต่อไป จะเอาสั่งให้เท้าปังปังเท้า ไปไปเอา
ร้อยสองแน่จริงครับ สุดยอด
ดี ว่างว่างอัพ
ไป
อันนั้น
จบจบไปแล้วครับ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวอธิบาย
ร้อยสอง
นะคะเดี๋ยวก็
สุดยอดสุดยอดเก่งมากเก่ง
เอารวมๆ
นี่นี่กลุ่มเรากลุ่มเรา เราจะมีเจ้าแตงเนี่ยเจ้าแตงแล้วพี่เขาชื่ออะไรเนี่ยพี่เขาชื่ออะไร ก๊อฟก๊อฟก๊อฟนะก๊อฟโอเค
วิธีการนะคะ
เดี๋ยวมาถึงตอนที่จับฉลากบ้างแล้วครับ เป็นการจับฉลากเพื่อทดสอบ
ชื่ออะไรพี่โต
นี่เราพี่พี่ต้องเป็นคนสั่งถูกป่ะอ่าโอเคโอเค อ่าโอเคโอเคของพี่พี่บาสอนบอนบบัวนวลครับเป็นท่าก้าวถอยหลังครับ ท่าก้าวถอยหลังครับ เองได้แล้ววะ
วันจะหัดกับท่าพัก
ได้หายแล้ว อ่ามาดูกันครับรอบนี้